J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูตองอีกครั้งนะคะ ครูตองจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับโลกของเราค่ะ อ่ะ ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหานะคะ เราไปอ่านคำคล้องจองกันก่อนนะคะเด็กๆ โลกร้อนขึ้นทุกวัน หากพากันปล่อยก๊าซพิษ แม้เราตัวน้อยนิด ก็มีจิตคิดแก้ไข ร่วมกันประหยัดน้ำ ปลูกพืชงามประหยัดไฟ ถุงผ้านำมาใช้ ฝึกนิสัยให้เคยชิน อีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆอ่านตามคุณครูตองด้วยนะคะ โลกร้อนขึ้นทุกวัน หากพากันปล่อยก๊าซพิษ แม้เราตัวน้อยนิด ก็มีจิตคิดแก้ไข ร่วมกันประหยัดน้ำ ปลูกพืชงามประหยัดไฟ ถุงผ้านำมาใช้ ฝึกนิสัยให้เคยชิน อ่า คำคล้องจองของเราก็จบไปแล้วนะคะเด็กๆ เด็กๆรู้ไหมคะ ว่าภาพที่เด็กๆเห็นตอนนี้คือภาพอะไร มีใครตอบได้ไหมคะ ภาพที่เด็กๆเห็นตอนนี้นะคะ เป็นภาพของการกระทำที่ก่อให้เกิดมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้โลกร้อนขึ้นนั่นเองค่ะ เด็กๆคะ ถ้าโลกมีอากาศที่ร้อนขึ้น เด็กๆจะรู้สึกอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ เราก็จะร้อนจัดเลย หงุดหงิดง่าย แล้วก็กระหายน้ำด้วยค่ะ แล้วเด็กๆจะต้องทำอย่างไรต่อไปคะ อ่า เราก็จะเปิดพัดลม เปิดแอร์ หรือดื่มน้ำเย็นเยอะๆนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าถ้าเราประหยัดพลังงานภายในบ้านนะคะ ก็จะเป็นวิธีการช่วยลดโลกร้อนด้วยนะคะ เช่นนะคะ เราปิดไฟดวงที่ไม่ใช้ และเปิดไฟดวงที่จำเป็นนะคะ ช่วยลดโลกร้อนแล้วยังช่วยประหยัดค่าไฟได้ด้วยนะคะ และการเปิดแอร์นะคะ เปิดให้เย็นสบายแบบพอดี ตั้งแอร์ที่ ยี่สิบห้า องศานะคะ ถอดปลั๊กทันทีที่เลิกใช้ค่ะ และปิดน้ำทุกครั้งนะคะ เวลาที่แปรงฟันนะคะ ไม่เปิดน้ำทิ้งไว้นะคะ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะ ว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้โลกร้อน อ่า งั้นเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
มีการเผาขยะนะคะเด็กๆ คนตัดต้นไม้ทำลายป่า โรงงานปล่อยควันพิษ แล้วก็โรงงานปล่อยน้ำเสียลงน้ำคลองนะคะ รถต่างๆปล่อยควันดำค่ะ แล้วก็เผาหญ้าและต้นไม้นะคะเด็กๆ
เด็กๆดูภาพแล้วเด็กๆช่วยครูตองคิดหน่อยนะคะว่า หากเราเผาขยะหญ้าและต้นไม้มากเกินไปจะเกิดอะไรขึ้นคะ จะทำให้เกิดควันนะคะ เด็กๆควันเยอะ ทำให้เกิดมลพิษมากขึ้นนะคะ และเราก็จะไม่มีต้นไม้ที่ให้ร่มเงาเรานะคะ แล้วถ้าเราปล่อยให้รถเสียเกิดควันดำ โรงงานปล่อยควันพิษ และโรงงานปล่อยน้ำเสียลงคลองจะเกิดอะไรขึ้นคะเด็กๆ ก็จะเกิดมลพิษทางอากาศนะคะ เวลาเราหายใจ เราก็จะสูดอากาศที่เป็นพิษเข้าไปนะคะ ทำให้เราป่วยหรืออาจจะเป็นโรคที่ร้ายแรงกว่านั้นนะคะเด็กๆ แล้วถ้าปล่อยน้ำเสียลงในคลองมากๆนะคะ จะทำให้น้ำในคลองเน่าเสียไปด้วยค่ะ เราก็จะไม่สามารถนำน้ำในคลองมาใช้ประโยชน์ได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ จะทำให้ปลาไม่มีที่อยู่อาศัยแล้วก็ตายค่ะเด็กๆ จากที่คุณครูตองนำภาพทั้งหมดมาให้เด็กๆดูนะคะ ทำให้เกิดมลพิษทางอากาศ ทางเสียง ทางน้ำ และทางดิน ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้โลกร้อนมากขึ้นค่ะ อุณหภูมิของโลกขึ้น อุณหภูมิอากาศจะเกิดการเปลี่ยนแปลง อาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงของปริมาณฝน ระดับน้ำทะเล และมีผลกระทบต่อพืช สัตว์ และมนุษย์ค่ะ เราสามารถช่วยไม่ให้โลกร้อนมากขึ้นได้ด้วยการประหยัดพลังงานนะคะเด็กๆ และรักษาความสะอาด ทิ้งขยะและกำจัดขยะได้อย่างถูกสุขอนามัย ไม่เปิดไฟทิ้งไว้ ไม่เผาขยะ ปลูกต้นไม้ และรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะเด็กๆ
ต่อไปนะคะเด็กๆ ครูตองมีใบงานท้ายคลิปให้เด็กๆทำนะคะ ใบงานนี้ให้เด็กๆสร้างภาพพิมพ์ด้วยลายนิ้วมือนะคะ ให้เป็นต้นไม้แล้วก็ดอกไม้นะคะ เพื่อรักษาโลกของเราเมื่อโลกร้อนนะคะ เด็กๆทำให้สวยงามเลยนะคะ วันนี้ครูตองต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เด็กๆรักษาสุขภาพด้วยนะคะไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ